กลับมาแล้ว
กากลับมาแล้วนะฮะอ่ะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภาพงานบวชดีกว่า
เธอจะบวชเหรอจ๊ะ
งานบวชยางยางแต่ว่าจะไปที่อำเภอนครไทยนะฮะไปชมงานสืบสานประเพณีเขย่าแลแห่นาค
เขย่า
ใช่
เฮ้ยยังไงอะยังไง
ไปดูกันก็คือว่าเขามีการจัดงานอุปสมบทนาคหมู่ขบวนแห่จะมีการเขย่าแลแห่นาคนะฮะเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์งานที่นี่จะไม่เหมือนที่ไหนเลยทุกคนต้องมีความสามัคคีในการหามแลและก็เขย่ากันแรงๆใช่ฮะแลคืออะไรแลทำขึ้นจากไม้ประดับตกแต่งด้วยผ้าและอุปกรณ์ตามที่หาได้ในท้องถิ่นเพื่อให้นาคที่อุปสมบทขึ้นไปนั่งนี่แบบนี้ป้าจอยดู
อ๋อ อันนี้เรียกว่าแล เสลี่ยง ค่ะ โอ้โหโอ้โห
แล้วใช้วิธีการหามแห่ไป คนที่ไม่ได้หามก็เต้นตองแนงตองแนงตองแนงคนที่หามก็ต้องมาเขย่าให้แรง
เดี๋ยวเดี๋ยวนาคอยู่ในนี้
ๆใช่นาคนั่งอยู่ข้างใน
เอาอีกทีเอาเออเอออุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้นาคคน
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อเป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจของคนที่จะบวชต้องมีความมุ่งมั่นแน่วแน่แม้ว่าจะมีมารผจญก็ต้องไม่หวั่นไหว
ฮะ เออ อ๋อ เหมือนทดสอบใช่ไหม อ๋อเป็นเป็นไอ้นี่ไงเป็นข้อคิดคติธรรม
อ่า
คือถ้าผ่านอุปสรรคที่แบบคือถ้าคนตั้งตั้งมั่นจะบวชใช่ไหม
ใช่ อ่ะ ป้าชุดชมพูดูอ่าจ้างมาสิบบาทเต้นให้พันหนึ่งอ่า
เออเขย่าแลแห่นาค
ใช่ครับ
ยังทันไหมคะถ้าจะไปดูเนี่ย
ช่วงนี้ก็คือไม่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวรอดูปีหน้าละกันนะฮะเอามาให้ดูว่าบรรยากาศมันก็เป็นแบบเนี้ยสนุกสนานกันไปของคนในท้องถิ่นนะฮะที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
อ๋อ เออ ค่ะ ค่ะและก็เป็นประเพณีดีๆนะคะที่อยู่ทุกทิศทั่วไทยแล้วก็เอามาเล่าในช่วงท้ายรายการของเรา
ใช่แล้วครับ
แต่วันนี้อย่าลืมชิงกล่องของเรา สี่ศูนย์สี่ศูนย์หกหกหก
ถูก
อย่าลืมนะคะเราจบรายการก็ยังส่งมาได้
สำหรับคนที่ได้รับรางวัลไปเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะขึ้นรายชื่อให้อีกรอบหนึ่งนะฮะตอนจบรายการแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการเพื่อนบ้านของเรานะค่ะคุณรับรุณรอรายงานข่าวสู่คุณผู้ชมอยู่
เออ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ ใช่แล้ว สวัสดีครับ สวัสดี